เดินค่ายจริงๆเลยค่ายนี้เดิน เดินจริง
มาทำไมคะ
ๆ เดินค่ายค่ายนี้เดินอ่ะเดินแบบเดินเหนื่อยเลยอ่ะ
มาทำไมกันคะ
ถ่ายเราเดินมา
อันนี้ส่วนข้างบ้านเลยนะคะ ฝั่งตรงข้ามของบ้าน ภูเขาที่เรามองเห็นกันทุกวันทุกวันเนี่ยค่ะ วันนี้มาเห็นจริงๆ โอ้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 
สวยงามจังเลย เก่งมากเก่งมาก กี่ร้อยต้นเนี่ย
อ๋ออันนี้ไม่ถึงร้อยฮะ เก้าสิบกว่าต้น
อื้อหือ เก่งจัง พี่นิดหันหน้ามาสิคะพี่นิดขา ชอบไหมคะ อยากได้ไหมคะวันนี้อยาก
ชอบมากเลยชอบวิวภูเขาใกล้ๆอย่างนี้
วันนี้มาดู อันไหนที่จะเป็นของเราก็จะใช่ใช่ไหมคะ
ใช่
หมอน
แต่ตรงนั้นก็สวย
อันนี้คือสวนจริงๆเลยนะคะ อันนี้คือต้นทุเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ ที่เป็นเนินๆอยู่เนี่ยค่ะ
มันหวานนะครับ ดูสังเกตดูมดอะไรมันชอบอ่ะมันต้องหวานอ่ะ ตอนนี้มันมีแมงที่มันเจาะ มันเจาะดูด มันทำให้แบบ ตายเลย
นี่บ่อใครบ่อเราปะ
ตายแล้วมันลามมาดิ
บ่อเราหรือบ่อ บ่อที่บ้านเหรอ
นี่นะแค่นั้น ครับอันนี้อันนี้บ่อบ่อบ่อ บ่อบ้าน ของลุงแกก็ฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็มีสระทางด้าน
มีที่ติดเขาสวยมาก ที่สวย
โทษค่ะ
โอ้ทำก็โล่งเลยตอนแรกมันรกเนาะ เป็นว่าอยู่คนเดียวรกอันนี้โล่งเลยดีจังเลยขยันนะ
ก็อยากให้มันมองสวยๆเนาะเราอยู่เนาะ
สว่างเลย โล่งเลย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวเขาจะหาว่าอะไรว่ายังหนุ่มอยู่ให้รก
เก่งขยันขยันขยัน
สวยสวยมาก
อยากได้ที่แถวนี้จังเลยค่ะ
แล้วเขาจะว่าเอา
สวยมาก
สิบสี่ไร่อะ
<laughs> ขอถ่ายทุเรียนนะคะ สวยงาม
โอ้สวย
<laughs>
ออกข้างในนี่มีคนที่คน
สวยนะ
อืม
อ้าวพอมองไปทางนี้เป็นเนินอยู่ไง
ข้างใน
อีกหน่อยจะมันจะเป็นพุ่มมันจะสวยกว่านี้ฮะนี่มันกำลังเริ่มอยู่
นะตรงนั้นเป็นเนินเห็นไหม
เก่งจัง
มันยังดูหลงเหลงอยู่มันยังห่างอยู่
ที่เห็นนี่คือทุเรียนนะคะ
มันยังไม่มันสักสองปีอะ
เริ่มต้นปลูก โอ
เพราะผมปลูกผ้มปลูกแปดคูณแปด
แล้วมีระบบน้ำด้วย
ครับ
จิ๋วก็อยากได้มั่งอ่ะ
ระบบน้ำด้วย
นี่คือทุเรียนนะคะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะลงทุนไม่เท่าไหร่นะผมว่านะ
ใช่เวลามันตายดิ
ร้อยต้นนี่ก็
ถึงที่ลงไปแล้วร้อยสามห้าต้นเกลี้ยงเลย
หรอ
ไม่เหลือแล้วเจอแรง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้วางระบบน้ำ
แล้วเจอแรงไง
อ๋อโหไม่ได้
ไม่วาง